สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง PK เหมือนเดิมครับวันนี้ได้โอกาสมาที่ บาร์กทแล้วครับ นี่ วันนี้ตอนนี้กำลังรอคนมาอยู่วันนี้ว่าจะมาฟรีสไตล์สักหน่อยก็ วันนี้สำหรับนี้ผมได้โอกาส แป้ง ผงแมกนีเซียมสำหรับใครที่อยากได้ก็ ติดต่อบาร์จตุจักรเลยครับเดี๋ยวผมทิ้งชื่อหรือลิงก์ให้ สำหรับคน สายเหวี่ยง
Creeping and lurking, we creeping and lurking, we creeping and lurking, nigga. We out here creeping, out here lurking, we gon' find you. We ball like Kanye, but we silent and we violent.
โชว์ชอบคอมโบดิไม่ได้เห็นพี่มีเล่นนานแล้ว แล้วตอนนี้ ลูกพี่ไม่มานะ มาพี่มีโชว์เร็ว ให้กำลังใจพี่มีหน่อยให้กำลังใจพี่มี ขึ้นช้าๆพี่ช้า แรงแรงแรง ฮึบปูแพนไหม อุ้ยสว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 ยโอ้ยตกไป โอ้ย Supra 540 โอ้โห สวย เป็นไง สองรอบสองรอบสองรอบ อาจจะ720ให้ดูนะครับ Let's go หมุนโอ้ย อีกโอ้ยโอ้ยเกือบติดเลย เอาเลย720อีกรอบดิ เฮ้ยเยี่ย ผมที่เป็นที่ Street Workout แต่ไม่360นะ ไม่ไหวเกือบหักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ก็จบไปแล้วที่กกทครับตอนนี้เราจะไปเดินตลาดนะครับ นี่ผมมากับ เจนะครับวันนี้เจเล่นไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ อันนี้จ่าต๋อง เล่นเกม ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวพาไปดูตลาด อันนี้จะสั่งอะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้นกับยำมาม่า
ยำวุ้นเส้น ประมาณนี้ ใครที่มาตลาดกกทครับควรมา เดินตลาดเดี๋ยวครับผมว่าของเยอะมาก นี่อันนี้สั่งยำอันนี้ซื้ออะไร
ข้าวไก่ทอด
ไก่ทอด
แบบเป็นยำ
อันนี้กี่กล่องกี่กล่อง
3 กล่องครับ
3 กล่องเลยเหรอ นี่
แบ่งกันนะครับไม่ใช่กินคนเดียว
ก็มี50 บาทกับ40 บาทนะครับ ดักแด้ครับร้านนี้นะครับควรมาอุดหนุนนะครับ ช่วยกันทำมาหากินแน่ดักแด้อันนี้จะเป็นโปรตีนนะครับ
ผมกินไม่เป็น
หมักมี่อันนี้จานสองซื้ออะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไร
หมักมี่ขนุน
ขนุนหรือบักมี่
ขนุนครับอันนี้เขาจะผ่าเป็นลูกให้เลย อันนี้ขีดละ10 บาทเขาเอา5 ขีด ตอนนี้ผมก็ จะ ไปเที่ยวครับก็เดี๋ยวให้ดูกัน ผมก็นี่ตรงนี้สวยมากตลาดกกทครับแล้วตอนเราจะไปไหน
ราม65
ราม65ไปทำอะไร ไปทำอะไรเดี๋ยวไปเดินเล่นราม65กัน เฮ้ย ก็วันนี้ผมก็ จะไปเที่ยวต่อ ผมจะปิดคลิปแล้ว ผมก็ได้มาแถวเล่นบาร์ที่กกทผมก็จะมาเที่ยวแถวราม อันนี้ต้อง ขอขอบคุณบาร์ รัชมังนะครับที่มาเล่นด้วยกันโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ PK Street Workout ทาง YouTube ต้องเฟซบุ๊กด้วยวันนี้ผมได้มาเที่ยวครับเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยเบลเฮ้ยเบล เจอกัน bye bye.